สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับการพยากรณ์อากาศมื้อนี้ บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเราสิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นนะคะอยู่ที่ 21-24 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมามาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ 18 พฤษภาคมถึง 24 พฤษภาคมค่ะ ช่วงแรกค่ะช่วง 18 ถึง 19 พฤษภาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮาสิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะช่วงที่ 2 ช่วงวันที่ 20-24 พฤษภาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ค่ะกับมีลมแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ 27-34 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นนำเด้อค่ะมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน